มาดูในเรื่องของการส่งออกกันบ้างโดยเฉพาะข้าวนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรหลักๆของประเทศไทยของเราเลยนะครับตอนนี้เองครับพาณิชย์เขาคาดการไว้ว่าการส่งออกข้าวตามเป้าสิ้นปี
ใช่ค่ะ
7 ล้านตันเดินหน้ายุทธศาสตร์ข้าวนะครับเผยได้ข้าวพันธุ์ใหม่คุณภาพเยี่ยมแล้ว 6 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับแล้วก็เตรียมขยายสู่เกษตรกรเป็นอย่างไรนั้นติดตามเรื่องนี้กันครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ให้ความมั่นใจถึงแนวโน้มการส่งออกข้าวในปีนี้เนี่ยจะเป็นไปตามเป้าหมาย 7 ล้านตันนะครับซึ่งจากสถิติกรมศุลกากรและใบอนุญาตส่งออกข้าวของกรมการค้าต่างประเทศตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ไทยส่งออกข้าวปริมาณ 3.99 ล้านตันคิดเป็นมูลค่า 2,106 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ 70,340 ล้านบาทปริมาณและมูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนคิดเป็นร้อยละ 58.28 และร้อยละ 34.16 ตามลำดับนะครับทั้งนี้ในกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ข้าวไทยในปี 2563 ถึงปี 2567 ซึ่งมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยครับทั้งเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ที่ตรงความต้องการของตลาดรสชาติและความเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมตลอดจนการทำการตลาดเชิงรุกทั้งในตลาดเก่าและตลาดใหม่นะครับมาดูกันครับสำหรับความก้าวหน้าของการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ข้าวไทยมี 3 ประเด็นหลักด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นที่1นะคะนั่นคือการพัฒนาพันธุ์ข้าว เป้าหมายต้องได้พันธุ์ข้าวใหม่ 12 พันธุ์ภายใน 5 ปีนี้นะคะ ซึ่งได้มีการจัดโครงการการประกวดพันธุ์ข้าวใหม่เพื่อการพาณิชย์ครั้งที่ 1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้ข้าวสายพันธุ์ใหม่ 6 สายพันธุ์ด้วยกัน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะเร่งดำเนินการขอรับรองพันธุ์พืช และขึ้นทะเบียนพันธุ์ข้าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการอื่นๆตามขั้นตอนต่อไป มาตรการที่2ค่ะนั่นคือการจัดประกวดข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อการพาณิชย์ครั้งที่2ประจำปี 2565 ซึ่งได้เปิดรับผู้สมัครเข้าร่วมโครงการไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะดำเนินการตามขั้นตอนการประกวดในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบประวัติพันธุ์การกำหนดรหัสตัวอย่างพันธุ์ข้าวที่ผ่านการตรวจสอบการกระจายตัวอย่างพันธุ์ข้าวไปยังแปลงนาทดลองเพื่อลงเพาะต้นกล้าและประเด็นที่3ค่ะนั่นก็คือการเพิ่มจำนวนของหน่วยตรวจสอบเอกลักษณ์พันธุ์นะคะหรือว่า DNA ของข้าวหอมมะลิไทยเพื่อเป็นการเปิดให้บริการตรวจสอบ DNA ข้าวหอมมะลิไทยในเชิงพาณิชย์เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งตัวอย่างของผู้ประกอบการนะคะซึ่งกรมการข้าวอยู่ในระหว่างการพิจารณาและจะเร่งดำเนินการ ทางด้านของท่านจุตินะคะก็ได้ติดตามในเรื่องของการกำชับ
ท่านจุรินทร์นะฮะ
ท่านจุรินทร์นะคะก็ได้กำชับในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศผู้นำข้าวรายสำคัญของประเทศไทยซึ่งกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็โดยกรมการค้าต่างประเทศนะคะก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อได้รับผลตอบรับอย่างดีมาโดยตลอด
ครับผม
มีกิจกรรมส่งเสริมการขายในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมร่วมกับเครือข่าย ห้างสรรพสินค้า และ ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ การสาธิตการทำอาหารจากข้าวไทย ร่วมกับร้านอาหาร จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแบบแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ได้รับความสนใจอย่างมากนะคะ คาดว่าในช่วงครึ่งปีนี้จะมีการนำข้าวไทยเนี่ยนะคะ ขึ้นต่อยอดไปอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีการหารือกับฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ภูมิภาคอื่นๆ เพื่อที่จะขยายนะคะ แล้วก็แบ่งตลาดของข้าวไทยต่อไปด้วย
อืมครับผมจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวคือให้สามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้มากยิ่งขึ้นได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นและข้าวที่ออกมาได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ พูดถึงข้าวดิฉันขอเชื่อมโยงไปอาหาร เขามีการสำรวจคุณผู้ชมเป็นผลสำรวจจากทั่วโลก
อืม
ว่าซุปจากประเทศไหน มีรสชาติที่ถูกใจชาวต่างชาติมากที่สุด คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าอันดับหนึ่งคือเมนูอะไรทุกคนทาย
ซุปเหรอครับ
ซุปในประเภทซุป
ต้มยำหรือเปล่าซุปเป็นหรือว่าครับ
เป็นข้าวซอยคุณพิพัฒน์
อ๋อข้าวซอย
ข้าวซอยขึ้นอันดับหนึ่งของโลกที่ประเภทซุป
นี่คุณแล้วตอนเนี้ย ข้าวซอยเนี่ยนะเขามีการ adapt คือ adapt ทำเป็นเหมือนน้ำราเมงอะ
ข้าวซอยฟิวชั่น
อาเป็นฟิวชันนะครับตอนนี้โอ้โฮได้รับความนิยม
ใช่และไม่ใช่เพียงแค่ข้าวซอยอย่างเดียวคุณผู้ชมประเทศไทยติดไป
อืม
3 ซุป 1 ข้าวซอยนะคะ อันดับ 1 ของโลก และอันดับที่ 13 กับอันดับที่ 14 นะคะ เป็นต้มยำกุ้งกับต้มข่าไก่
อืมอันนี้ยังไงก็คงติดอันดับครองใจชาวต่าง่ชาติกันอยู่ต้มยำกุ้งต้มยำข่าไก่เนี่ยนะครับโอ๊ยแต่ไม่น่าเชื่อนะว่าข้าวซอย
ใช อืม อืม ข้าวซอย
คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยไปเชียงใหม่มาล่าสุดเนี่ยนะเขาได้มีการทำข้าวซอยเป็นฟิวชันเนี่ยนะครับคือ
ใช่ค่ะ อืม
adapt ใส่เส้นราเมงลงไปอะไรต่างๆแล้วก็ยกระดับมูลค่าข้าวซอยเนี่ยจากชามหนึ่งเราเคยกิน20-30
ใช่ อะฮะ
เป็น100กว่าบาท200กว่าบาทเลย
ใช่ ชนะราเมงของประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยราเมงอยู่ที่อันดับ
อืม
4 อันดับ 7 คุณผู้ชม และอันดับ 2 ที่ติดประเทศไทยมานะคะ คือซุปแซลมอนของประเทศไอซ์แลนด์ฟินแลนด์ประมาณนี้
แหม พูด
มาหิวไหม
เช้าๆแบบนี้หิวข้าวซอยเลย
<laughs> เดี๋ยวทำให้กิน